เฮ้ยกูตายแล้วกูตาย โอเคขอบคุณมากเบนดอน แบรนดอนแบรนดอน
ขอบคุณขอบคุณก็ตาย
แบรนดอน แบรนดอนไอ้เหี้ยเลื่อนเหลือหนึ่งอะ
บล็อก บล็อก เชี่ยแล้วสลามมันจะ RKO ผมเลย
กูอาจจะตายก่อนก็ได้
ผีมันไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
bruh
ชีไน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้มืด ดูรีวิว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เหี้ยจะตายอยู่แล้ว
โอ้ยจะตาย โอ้ยเหี้ยเกือบวิ่งออกไม่ทันเกือบวิ่งออก
โอ้ชิต
โอ้ยไม่
ไม่ทัน
ว้าวเจอบ้านต้นไม้ว้าว
ว่าเจอที่ teleport
หุยหุย
ไม่นะอิสลามมันกำลังคืบคลานเข้ามาในบ้าน ไอ้เบรนดอนหัวควายมันขึ้นมาอย่างนี้
โอ้โหมึงกระโดดมา RKO กูสองรอบได้ไงวะเนี่ย No อย่าเข้ามา จงออกไปซะเจ้าปีศาจล้าน อ้า
เอาดูมันดิเอา เกิดเป็นกูคันแน่
หลอกล่อหลอกล่อโอ้ยมึงตีใส่กูทำไม
ตีแล้วมันก็มาหาไง
มันตีแล้วมัน knockback มาหากูอะ
ตีแล้วสลามมาหา
น้ำเฮบูบอยนี่นะ
เริ่มแบบไปใหม่ก็ตายใหม่ตายตายไปเรื่อยๆทำไม
มันน้ำเฮบูบอยนี่นะน่า
แบบนี้มัน
อ่าเฮ้ยกดผิดกูเผลอไปตีมันช่างแม่งแล้วกันฆ่าแม่ง
ตี มา
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
ทองทองสมบัติสมบัติ ลงไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
โอ้ อ้า
ใครแม่ง หลังรถไฟแม่งไม่ปักทอดวะ
เฮ้ยสวัสดีครับคุณโนมโนม โนม motherfucker เฮ้ย
ไป
เจ้าอี้
หัวใจของใครแม่งไปตีสลามแล้วตอนนั้นมันเดินมาเนี่ย
ไม่รู้มันอยู่แล้วอ่ะมันอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันอยู่ มันอยู่ดีๆอยู่ดีๆมัน
อ้า
ดูมันตีดิ ดูมันปลาดิเหี้ยปลาโคตรแม่นเลยเหี้ยนี่
มึงก็
โอ้โหตีครั้งเดียวก็ไม่โดน
มัน
โอ้ยเหี้ยนี่ ไอ้แม่งจะกลายเป็นสื่อสารแล้วเนี่ย ไอ้ผีมาเต็มเลย
เพราะการตายของเรานี่นะ
ผีตัวเดียวเราตายไปกี่คนวะเนี่ย
ยิ ง ยิง
เดี๋ยวมันก็โผล่มาอีก
ยิง ฮีโร่มาแล้ว
ฮีโร่มาแล้วแม่มึงอะ
ผมได้ไม้ปี
ฮีโร่จากโลกใต้พิภพมาแล้ว
กี่วัน
ว้าควัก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 เอือ แบรนดอนอยู่ดีๆมึงก็ขึ้นมาข้างบนซะงั้นอะไรสัตว์
ว้า
ยิงยิงยิง
เอ้
ว
ยมึงทิ้งกู ไอ้ทำไมกูตายแทนแล้วเนี่ย
เอ้ยเกือบไปโก้ขัน
ความซวยมาเยือนมาสร้างบ้านผิดที่
มันจะ
สร้างบ้านผิดมุมไปหน่อยวะทุดทีทุดที
นี่กระจอก โอ้ทำไมกระจอกขนาดนี้วะ ผีมาอีกแล้ว2ตัวด้วย
กับดักเวน
เฮ้ยอยู่
โอ้แม่น้ำมันจะตายแล้ว
เกาะแม่ง
ไอเฮียแบรนดอนแม่งเปิดประตูให้ผีเข้ามา
ผีมันก็ทะลุเข้ามาได้แล้ว
หมายถึงผีซอมบี้อะนะ
ดู
ไอแบรนดอนเฮีย
ผมกำลังเดินแบบ
แวนดอน โอ้ shit
ปิดประตู
แล้วมันก็จะสปอนขึ้นมาใหม่
นี่ไงเทคนิคใหม่ให้มันอยู่นิ่ง
นี่
นี่
นี่ตายแล้ว
นี่
หอยทากโคตรโหด
เอ้ยผีมาอีกแล้วผีมา2ตัวเลย
โด
โอ้ยโอ
ผมยังไม่ตายนะ
ริ โอ
้ย
ปิดประตูทันงู ฟันไปเถอะ ถ้าตายแล้วเกิดใหม่อีกแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าเกลียดเลยซอมบี้เหี้ยนี่แม่งกระโดดดักกู2รอบแล้วเนี่ย
จับกระต่ายได้ปะวะ จับได้ด้วย ผมจับกระต่าย
เอา ฮะ
ใครไปตายวะ
มันตกไปมันน่าจะตกไปตายที่เดียวกูนั่นแหละนั่นไง เอาไม่ใช่เหรอ เชือกเนี่ยนะมีเชือกแต่มึงตกลงไปตายอ่ะ
<laughs> ผมนี่ระวังเชือกแล้วทำไมมันตกไปตายวะ
เอาแล้ว
ครั้งที่สองแล้วเนาะ
ฟอตายอีกแล้วนะ มันชอบเดินมาหากูทำไมวะเนี่ย
กอง
ไม่รู้ จิตใจมั้ง ไม่รู้ผมลงมามั่ว
ให้เจอล่ม
เดินมาม่วงพาเพื่อนมาด้วย
ๆยอ ดู
มึงลงมาหากูไม่พอแม่งพาเพื่อนมาด้วยเอ้ยกูเจอแมงมุมขยุ่มหลังคา
อุ้ยเอ็มโอ้ยเอ็ม
ฆ่ามันเลยคือมันได้ตายไปเลยคือ
อู้ของดี
นี่มาแมงมุมแมงมุมโอ้โห85อ้า
อู้ เกิดไปโก้คันสองคน
มึงไปฝั่งขวาให้ได้มึงไปฝั่งซ้ายให้ได้แล้วกัน นั่นคือภารกิจมึง
ฮะ ฮะหย่อนเฮ้ยเฮ้ยกูหย่อนเชือกมาแล้วกูหย่อนเชือกลงมานะเฮ้ย
หยดเชือกลงมาด้วยความเร็วแสงเงินไป
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเร็ว
ตีมึงไปฝั่งซ้ายให้ได้
ไป
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเกินไปก็ทำให้ตายได้เว้ย
เออ
แมงกะพรุนอ่ะ
พี่บูมได้
ตีแป๊บเดียวตาย
พี่บูมพี่บูม
ที่หมาย
โอ้ย
ได้กล่าวไว้
ถึง
ค้างคาวเกลียดที่สุดเลยค้างคาวเหี้ย
เฮ้ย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 
โย เฮ้ยเฮ้ยโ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 ย พี่แบงค์พี่บูมได้กล่าวไว้พี่เจมส์ได้ทำการ
อะไร
ตอนกลางคืนพี่เจมส์ได้ทำการออกไปข้างนอกแล้ว เอากระเป๋าตังค์ที่มีเงินแบงค์พันแล้วก็กระเป๋ากุชชี่แล้วก็ กุญแจรถเขาเรียกว่ารถมัดแตงเอาไว้หน้าบ้าน แล้วกลับไปนอนต่อ
<laughs>
<laughs> อะไรวะ
เอาอะไรอ่ะ เอาเมื่อกี้ผมวางแล้ววะ
ไม่รู้
บัตรโมจิบ
ยิงปลา
แล้วเอาผมวางอันนี้ไม่ได้ ดูข้างบนหัวไปแบบนี้
โอ้โหแม่ง ดวงตาไม่เลยไอตีมันทำอะไรอะ โอเค
เดี๋ยวนะพี่เจ ปะลงไปยัง จะพูดว่ายังแมงมุมละ ยังแมงมุม
ยังแมงมุม
จะไปไหมเนี่ย
ยังแมงมุมนี่
ยังแมงมุมเนี่ยยัง
เป็นคนเกาหลีเลยนะ
ไปลงไปดูยังโอมกันเถอะ
โอ้ โอเคกินยาได้สักที
โอ้เกือบตาย
รอด้วย
ย่อย่อได้ทอด
มาเก็บ
ดูกับดักดีๆแล้วกัน นะมันอะไรวะ
เฮ้ยอย่ามายุ่งดิเฮ้ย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 
อุ้ย70ตีดีๆตีดีๆ ตีดีๆเฮ้ยล่อมานี่
เฮ้ยเฮ้ยยอ
มาดิครับมาดิครับมาดิครับ
มันไม่กล้าลงน้ำ
มาดิครับเก่งแน่จริงก็มาดิครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุมใต้น้ำเฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยยอ
เฮ้ยมาไอ้ตัวนึงเนี่ย
ได้ทอด ยอ
มาเป็นกองทัพเลยสัตว์3 ตัว
อ่ะ
3 รุม 1
โดนอะไรตายอ่ะ
ไม่ตายไม่รู้เลย
โดนเลยวะ
กับดักอ่ะ
ไม่น่าใช่
เอาทำไม
ใช่กับดักนั่นพอยซอน
ไม่น่ามีนะ
เมื่อกี้มันอยู่ดีๆมันก็ตายอยู่ดีๆมันก็ตายเฉยเลย
อะไรวะเนี่ย
โหพี่เฮที่
เฟรนลี่ทุกอย่าง
เฮ้ย โอ้โหกระโดดข้ามกูเลยนะ เก่งแต่กระโดดข้ามเก่งแต่กระโดดข้าม
ไอ้คุณลุง
อ๋อลุงสวัสดีครับลุง ลุงอะลุงอย่าโกรธนะครับว่าพวกผมนะเอาตัวรอดนะฮะ โอ้ยโดนเฮียเนี่ย
คุณลุงบอกว่าขายของ ไม่
กูกำลังจะตาย
โอ้โหเกือบตายโอ้โหเกือบตายลายเมตร132โอ้โห ระวัง
โอ้ชิต
มีตัวเฮียไล่หลังยังอยู่ ไม่ใช่แค่ตัวเดียว
ถึงกับ 3 ตัว
ไม่ใช่แค่ตัวเดียวจริงด้วย โอ้ยสี่ตัวเลย
เฮ้ยกูว่า วิ่งก่อนวะวิ่งก่อนวะวิ่งเลยว่ะไม่ต้องวิ่งโอ้ my god
ไม่นะคุณปู่จะตายแล้ว
อย่าปล่อยให้คุณเอ้ย
อย่าให้คุณปู่ตายดิวะ เออพี่แบงค์จะตายแล้วอยู่นิ่งไว้เลย
โอ้ชิปหายแล้วแม่งเข้ามาในบ้านเต็มไปหมดเลยโอ้ชิปหายแล้วคุณปู่ตายแน่นอน
รอ โอเค
ไม่เออดู
<laughs> ตูมตูม
ไอ้ปู่ตายนี่หว่า เอ้ยพี่แบงค์มันมา
<laughs> ตายอีก
เฮ้ยทำไมบอลตาไม่ตกใส่มันวะ มันมาสองตัวเลย
เดี๋ยวกูจัดการตัวนี้เองตัวนี้เอ้า
พี่แบงค์จะตายแล้วแล้วพี่แบงค์จมน้ำตาย
จมน้ำตายเหรอ
มันมาอีกแล้ว มันมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้ว ปลาแท่งลืมแสงคน